ลุง
ฮะ
อยู่บ้านก่อ
ก็นั่งนี่โก๊กๆ ไปอยู่บ้านก่อ คนนั่นบ่ใจ้หมา
เอาตังค์มาปันเนาะ มีบ่
โห เอาหยังมาขอตังค์กั๋นเป๋นปันๆ
หนานจะยืม หนานติดก้าหวยหั้น ปันเดียวบ่ได้
บ่มี บ่มี บ่มีแต๊นะป้อหนาน
หนานมีหลักฐานเน่อ
อะหยัง หลักฐานหยัง
ก็ตะคืนโตไปร้านคาราโอเกะอะ บึดอันใหญ่ บึดอันหลวงอะ อย่า มีคลิปตวยเน่อ มีหลักฐาน หนานมีหลักฐานเน่อ โอ้ มาเอาก็ได้ อันน่ะ
เดี๋ยวๆๆ ป้อหนานฮู้ได้กา
ก็ฮู้กะ ลักไปผ่อลู
บ่าเดี่ยวนี้ป้อหนานจะยืม
เออ ถ้าบ่หื้อนี่ ไปบอกป้าเนี่ย มีเรื่อง มีเรื่อง
<laughs> ยืมเต้าใดครับ
เอามาปัน
ปัน
ปันน่ะ ไปจะขอบ่ได้เหรอ
แค่ไปดวดดัง
ตี้อี้มาโก๋ โห ลองหื้อก็จะไปบอกป้าหมอ ปัน
จะปอก็หา
เออ มา มา แหมมีมก็
มีแหม
ก็ได้จะหื้อแล้วรอถูกหวยก็จะหื้อกะ
โอ้
ไปละ อันน่ะ
ป้อหนาน จะไปว่าไปเลยเน่อ ห้ามอู้ใผฟังเน่อ ถ้าไปเอียดฮู้นี่ผมเจ็บตั๋วเน่อ ดักไว้นะ